ครูธรมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะที่ คาราวานเดินทางนะครับคาราวานก็คือการเดินทางไปเป็นหมู่คณะไปบริจาคของบนดอยหลังเหตุการณ์น้ำท่วมครับเหตุการณ์น้ำท่วมมันปีห้าสี่ไม่ใช่เหรอ ฮะวีวี เหตุการณ์น้ำท่วมมันปีห้าสี่ อันนี้ห้าห้า เอาหลังน้ำท่วมเหตุการณ์นี้ทั้งหมดมันเกิดขึ้นในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับมาพร้อมกับเรื่องดอกไม้ป่า มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกันเลยครับสวัสดีครับครูธร
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
โอ้วันนี้มาเสียงดังฟังชัดใสเจ้าเลยฮะ
ครับเสียงพี่แจ๊คก็ชัดครับพอดีผมไปเอา small talk มาเสียบเมื่อกี้ตอนแรกมันไม่ได้ยินเสียงเลยอะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคแต่ตอนนี้ small talk มันจะฟึบๆนิดนึงเดี๋ยวครูธรเอาห่องอ่า <laughs> ไม่ไม่เอาห่องเอาห่างออกจากปากอีกนิดนึงนะ
อ๋อโอเคอย่างนี้ได้ยินไหมครับพี่แจ๊ค
อ่ะ แจ่มมากเลยอยู่ในระดับนี้เลยนะครูธรนะ
โอเคครับ ได้ได้ครับพี่แจ๊ค
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเหตุการณ์นี้จากข้อมูลผมได้รับมาว่ามันเกิดขึ้นเมื่อปีห้าห้า
ครับ ครับประมาณประมาณห้าห้าห้าหกเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่แจ๊คแต่ว่าผมจำได้ว่ามันเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากน้ำท่วมอะครับ
อ่า ครับผม เรื่องของดอกีไม้ป่าเชิญฮะครูธร
ครับพอด ครับ พอดีอ่าหลวงลุงเจ้าอาวาสของผมอะที่ที่ผมอาศัยอยู่กับท่านที่วัดแถวบางแคเนี่ยครับ
ครับ
ท่านก็มี contact อยู่กับอ่าผอ ที่เป็นผออยู่โรงเรียนตามบนที่ราบสูงอะครับ
ครับ
เป็นแบบรู้จักกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ทุกปีเนี่ยทางหลวงลุงเจ้าวาดเนี่ยเขาก็จะมีการเรี่ยรายของจาก ชาวบ้านจากใครที่มีของรับบริจาคที่ที่เขาไม่ใช้พวกเสื้อผ้าพวกเครื่องนุ่งห่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการทำเกี่ยวพวกผ้าป่าเป็นผ้าป่าเกี่ยวกับพวกการศึกษาเอาไป ให้บนดอยทุกปีท
ครับ
ีนี้ปีนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเออผมมันจะไปไหมเพราะว่าตอนที่ผมเรียนอยู่กับหลวงลุงเนี่ยผมจะไปกับเขาทุกปีไปจัดกิจกรรมบนดอยอ่าร้องเล่นเต้นรำให้เด็กอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ปีนั้นนะผมว่างผมก็เลยบอกว่าทางนั้นผมไปด้วยหลวงลุง
ครับ
อ่าทีนี้พอนัดติดสับเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยอ่าได้รถประมาณ สามถึงสี่ คันก็จะมีรถของหลวงลุงคันหนึ่งที่เป็นรถของวัดเป็นรถกระบะตอนเดียว
ครับ
แต่ว่าออกค่อนข้างจะเก่าหน่อยแล้วก็จะมีรถตู้อีกคันหนึ่งแล้วก็จะมีรถกระบะที่เอาไว้ขนของพวกสัมภาระอีกคันหนึ่ง
ครับ
ประมาณนี้พี่แจ็คทีนี้ด้วยความที่ว่าเราต้องเดินทางกันไกลจังหวัดที่ไปเนี่ยก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
อ่าหลวงลุงก็เลยนัดในเวลาว่าอ่าประมาณตีสี่ครึ่งเนี่ยเราจะต้องเริ่มเดินทางออกจากวัด ทีนี้ของทุกอย่างที่เราถูกจัดเอาไว้ก่อนก่อนที่จะเดินทางพอถึงเวลาปุ๊บทุกคนก็จะขึ้นรถเลยพร้อมที่จะเดินทางแต่ด้วยความที่ว่าหลวงลุงผมเนี่ยเป็นคนแบบเขาเรียกว่า
อืม ครับ
private ก็คือเป็นคนที่มีความต้องการแบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกรถคันคันก่อนก่อนหน้านี้บอกว่าออกไปก่อนได้เลยนะไม่ต้องรอหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะขับตามไปทีหลังคือขับหลังท้ายนึกจะจอดไหนเขาก็จอดอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ทีนี้ผมตัวผมเองเนี่ยด้วยความแบบเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิผมก็เลยต้องนั่งไปกับเขานั่งนั่งเฝ้าของอ่าด้านหลังไปเป็นรถกระบะแล้วเขาจะมีหลังคาคลุม เป็นหลังคาแบบเป็นหลังคาคอกหมูพี่แจ๊ค
ครับ
อ่าคุมไปแล้วของนั้นก็จะมีพวกของแห้งพวกมาม่าปลากระป๋องพวกเสื้อผ้าแบบเบาๆอะครับ
ครับ
ส่วนพวกของหนักๆเนี่ยเขาจะย้ายไปรถอีกคันหนึ่ง
อืม
ทีนี้ระหว่างออกเดินทางเนี่ยรถเนี่ยมันก็ต้องขี่ออกจากทางวัดไป
ครับ
มันก็จะต้องผ่านเมรุผ่านศาลาหลายศาลามากในขณะที่ผ่านขึ้นรถไปเนี่ยผมก็นอนอยู่บนรถด้วยความแบบตีสี่ครึ่งนะพี่แจ๊คมันก็คือมันมันยังไม่ใช่เวลาตื่นของเราไง
อืม ครับ
ผมก็นอนไปพอนอนไปปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันจอด
ครับ
รถมันจอดอยู่บริเวณตรงหน้าเมรุพอรถจอดเสร็จปุ๊บ
อา
รถจอดเสร็จปุ๊บผมก็เอ๊ะผมก็เลยชะเง้อหัวมาดูผมก็ตะโกนพี่ฮูกคือคนขับรถนั่นชื่อพี่ฮูกพี่ฮูกกับหลวงลุงเจ้าวาดเนี่ยนั่งหน้ากันอยู่สองคน
ครับ อา
พอพี่ฮูกจอดทำไมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่พูดเลยนะเขาก็ลงจากรถไปแล้วเขาก็เดินไปเข้าศาลาศาลาหนึ่ง
อา
อ่าพอพี่ฮูกเดินกลับมาเสร็จปุ๊บ ก็มีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งชื่อว่าลุงออดลุงออดเนี่ยก็เป็นศิษย์วัดเหมือนกันพี่แจ๊คก็ขึ้นมานั่งกับผมผมก็ถามว่าอ้าวลุงออดไปด้วยเหรอ
อา อืม
ไม่เห็นลุงลุงบอกเลยว่าลุงออดไปด้วยเออกูไปด้วย
ครับ
ลุงออดเขาก็เลยนั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วผมนั่งอีกฝั่งหนึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนมาม่าปลากระป๋องคือของแบบ
อืม
เยอะอะแล้วก็คือเราเอาเอาเฉพาะตัวเราเนี่ยแหวกเพื่อให้นอนได้
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็อ่ะโอเคจัดสรรปันส่วนเรียบร้อยแล้วผมก็นอนของผมไปผมก็ไม่ได้สนใจลุงออดลุงออดเขาก็นั่งเขาไปอะไรเขาไปอย่างเงี้ย
อืม
พอระหว่างทางที่เดินทางไปออกเริ่มออกจากตัวเมืองกรุงเทพเนี่ย
ครับ
เราก็จะแวะตามปั๊มตามอะไรแวะเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างก็ตามจุดไปเรื่อยๆ
อา
ทุกครั้งที่แวะเข้าห้องน้ำเนี่ยพี่แจ๊คพี่ฮู้เขาก็จะลงไปเสร็จเขาก็จะมีกาแฟมาให้หลวงลุงแก้วหนึ่งเขาแก้วหนึ่งส่วนของผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยกินเลยแล้วเพราะผมง่วง
อา ครับ
เขาก็จะมาแค่นี้แล้วเขาก็จะขับรถไปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้พอถึงใกล้จุดที่จะต้องขึ้นขึ้นบนดอยเนี่ยบนดอยก็คือที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยมันจะมีจุดพักรถอยู่จุดหนึ่งเพราะว่าต้องต้องพักรถให้รถมันแบบเย็นตัวเครื่องเนี่ยเย็นสนิทก่อน
อา อืม
อ่าเพราะว่าเราจะต้องใช้รถในการขึ้นไปบนที่สูงเนี่ยรถมันต้องต้องใช้กำลังเยอะไงพี่พี่แจ็ค
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บ อ่าในขณะที่พักรถอยู่เนี่ยผมก็ลงไปเข้าห้องน้ำเข้าไปล้างหน้าอะไรของผมในตามปกติ
อืม
อ่าหลังจากนั้นมาพอรถขึ้นเริ่มขึ้นดอยเนี่ยอ่าด้วยความที่ว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีโค้งเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ครับ
คือโค้งเยอะมากแล้วทีเนี้ยผมเองเนี่ยนั่งไปเนี่ยรถมันก็จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยด้วยความแต่ว่าถ้าเรานอนเนี่ยพี่แจ๊คคือเราอ้วกแตกแน่
ครับ
ผมก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็เกาะพอเกาะกับรถปุ๊บเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะปกติอะผมจะไปไหนมาไหนกับพี่ฮูกบ่อยมากพี่แจ๊ค
อืมอืม
เราก็จะรู้ว่าวิธีการขับรถของเขาเนี่ยเป็นยังไงแต่ในวันนี้พี่ฮูกก็ขับรถแบบแปลกๆคือขับเหมือนเร่งเครื่องอะขับแบบเร็วมากพี่แจ๊คแม้กระทั่งเวลาเข้าโค้งหรือทิ้งโค้งเนี่ยพี่ฮูกไม่เคยเบาเลยแบบเบรกแบบบุ้นบุ้นแบบเหยียบอะเหยียบเต็มที่อะเหยียบคือคือในขณะที่ขึ้นดอยลงดอยเนี่ยพี่แจ๊คเราเราจะสังเกตจากไฟที่มันสวนทางมาเพราะว่ารถที่สวนทางมาเนี่ยเขาจะกระพริบบอกทางว่า
อา ครับ อา
กระพริบเหมือนประมาณว่าเฮ้ยข้างหลังมีรถนะมึงขับระวังนะอะไรอย่างเงี้ยคือคนขับรถด้วยกันเขาจะรู้แต่พี่ฮูกเนี่ยเวลา
อา โอ้ครูธรแป๊บหนึ่งครูธรครูธรแป๊บหนึ่ง
เข้าโค้งพี่แจ๊ค
ครูธรครูธรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะโอเคอ่า
ครับ
มีหลายท่านประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแชท ฟังไม่ทัน
ครับ อ๋อเร็วไปใช่ไหมครับ
เออ เร็วไปเดี๋ยวครูธรช้าลงได้นะจริงๆแล้ว
อ๋อได้ได้ครับ
ผมผมเข้าใจสไตล์ครูธรผมเลยไม่อยากเบรกแต่ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทัน อาโอเค
อ๋อโอเคโอ่เคครับเดี๋ยวผมจะพูดช้าๆนะครับพอมันเริ่มติดลมแล้วมันก็มันก็
ครับ เครื่องติดเครื่องติดเครื่องติดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยพี่ฮูกขับรถเร็วผิดปกติ
ใช่ใช่ครับคือขับรถเร็วผิดปกติแต่ด้วยความที่แบบผมเองเนี่ยคือเริ่มเริ่มมึนมึนศีรษะแล้วคือจะเกิดอาการอาเจียนแล้วผมก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็
เออเออเออ ครับ ครับ
นั่งแล้วเอามือเนี่ยเกาะกับไอ้ที่มันเป็นคอกหมูนะพี่แจ็ค
อ่า
เราก็นั่งเกาะอยู่แต่พอเสร็จปุ๊บก็ได้ยินเสียงลุงออดพูดขึ้นมาว่า อ่ามึงไม่ต้องมาสนใจหรอก
อ่า
เรื่องของเขามึงนอนไปเถอะ
ครับ
ผมก็เลยหันไปคุยกับลุงออดว่าลุงออด มันไม่ใช่เรื่องที่เราไม่สมควรไม่สนใจแต่ว่า
อ่า
ถ้านอนนะผมนอนไม่ได้ถ้าผมนอนนะผมอ้วกแน่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกเออถ้างั้นมึงก็นั่งไปเถอะนั่งมองนกมองไม้ไปแต่ทีนี้ยิ่งเข้าโค้งเยอะยิ่งเร็วขึ้นพี่แจ็ค
ครับ อืม
ยิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนแบบเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วผมก็เลย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเอาหัวนะยื่นออกไปนอกตัวรถแล้วก็อาเจียน
อ่า อ่า
อาเจียนอ้วกจนแบบหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วผมก็นอนลงไปพอเสร็จปุ๊บช่วงประมาณสัก เกือบเกือบแบบ จะเช้าอ่ะพี่แจ็คมันมันเดี๋ยวนะมันเช้าอยู่ที่ประมาณมาปุ๊บปุ๊บมันทางนครสวรรค์มันไปถึงนู่นมันเริ่มมืดอ่ะ
ครับ
พอเริ่มมืดพอเริ่มขึ้นไปถึงแม่ฮ่องสอนด้านบนน่ะ
อืม
ประมาณสักหกโมงถึงทุ่มหนึ่งก็เริ่มเอาของลง
ครับ
ผมก็เลยถามพี่ฮู้บอกว่าพี่ฮู้ ทำไมพี่ฮู้ขับรถเร็วขนาดนั้น
อืม
พี่ฮู้เขาไม่พูดไม่พูดไม่อะไรกับผมนะพี่แจ็คเขาเดินเขาปิดประตูเดินลงไปแล้วเขาพูดเขาพูดผมว่ามึงเนี่ยที่ขนของลงมึงขนลงให้หมดก่อน
เออ เออ
ส่วนมึงอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะมึงไปถามหลวงลุงมึง
อืม
เดี๋ยวหลวงลุงเล่าให้ฟัง
ครับ
ผมก็เลยขนของลงผมก็ เรื่องอะไรทำไมแบบมวนท้องไม่หมดเลยผมก็เลยไปถามหลวงลุง
อืม
หลวงลุงก็บอกว่าหลวงลุงครับทำไมพี่ฮู้ก็ขับรถเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหลวงลุงก็บอกว่าเดี๋ยวมึงเก็บของเสร็จอ่ะเดี๋ยวหลวงลุงเล่าให้ฟัง
อืม
ก็เลยเก็บของเสร็จเนี่ยทางผอที่เขาเป็นเพื่อนกับหลวงลุงเนี่ยพี่แจ็คเขาก็จัดที่นอนเอาไว้ให้ที่หนึ่งเป็นลักษณะกระท่อมไม้ไผ่ที่มันอยู่อ่าบริเวณเชิงเชิงดอยอะนะที่มันแยกออกตัวออกไปเป็นแบบเป็นส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยอ่าหลังจากที่จัดอาสนะจัดอะไรให้หลวงหลวงลุงเสร็จแล้วเนี่ยหลวงลุงเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่กำลังจะขึ้นมาบนดอยดอยที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยในขณะที่ขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มมืดอ่าประมาณนั้นนะเริ่มมืดพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเน่ะเห็นผู้หญิงเป็นกะเหรี่ยงชนเผ่าชนเผ่าหนึ่ง
อืม อืม
ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะว่าเผ่าอะไรก็คืออ่าลักษณะการนุ่งผ้าเนี่ยพี่แจ็คเป็นผ้าแบบเป็นผ้าทอมือทั้งชุด
อืม ครับ
เป็นชุดขาวแล้วก็ลักษณะก็คือเป็นลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงท้องพี่แจ็ค
ครับ
ยืนแล้วก็โบกโบกอยู่โบกอยู่ข้างทาง
เออ เออ
โบกอยู่ข้างทางคนที่เห็นคนแรกน่ะคือพี่ฮูก
ครับ
พี่ฮูกนะเห็นก่อนพี่ฮูกเห็นแต่พี่ฮูกจะไม่พูดอะไรส่วนของลุงผมอะไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือเปล่าในครั้งแรกในโค้งแรกที่ที่ผมเล่าให้พี่แจ็คฟังว่ารถมันเริ่มเร็วขึ้นอ่ะ
ครับ
พอครั้งที่สองเนี่ยผู้หญิงคนเดิมเนี่ยไปยืนโบกอีกแต่ว่าห่างจากตอนแรกไปนะพี่แจ็คประมาณ
เฮ้ย
สามถึงสี่โค้ง
ครับ
คนเดิมเลยโบกอยู่ฝั่งพี่ฮูกแล้วก็ยืนโบกมืออยู่อย่างนี้พี่ฮูกก็เลยบอกว่าพี่ฮูกก็เลยคุยกับหลวงลุงว่าลุงพี่เอายังไงดี
อา
หลวงลุงก็เลยบอกว่ามึงไม่ต้องสนใจฮูกมึงขับไป
อา
ในขณะที่หลวงลุงพูดว่ามึงขับไปเนี่ย
ครับ
ปากหลวงลุงก็คือขมุบขมิบเหมือนท่องอะไรอยู่บางอย่าง พอพอครั้งที่สามเนี่ยผู้หญิงคนนั้นน่ะพี่แจ็ค
ครับ
เขาเปลี่ยนฝั่งเขาเปลี่ยนฝั่งโบกจากฝั่งของพี่ฮูกอ่ะเขาไปยืนอยู่ฝั่งของหลวงลุง
อา อุ๊ย
แต่ว่าห่างออกไปอีก สามสี่โค้งอ่ะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้พี่แจ็คโดยปกติธรรมชาติของคนอ่ะมันจะมาวิ่งเร็วกว่ารถมันไปไม่ได้
ครับ
แล้วเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดชุดเดิมทั้งหมด
ครับ
ทีนี้พอโบกเสร็จนะพี่แจ็ค อ่าหลวงลุงก็เลยบอกว่าไอ้ฮูกมึงเหยียบ
เฮ้ย
พอเหยียบเสร็จปุ๊บอีโค้งนั้นก็คือบื้อไปตอนที่ผมแบบลุกขึ้นมาแล้วผมอาเจียนอ่ะคือโค้งนั้นที่ผมอ้วกออกมานะพี่แจ็ค
ครับ
พอเสร็จปุ๊บบอกไอ้ฮูกมึงเหยียบเท่านั้นแหละพี่แจ็คเชื่อไหมว่าผู้หญิงคนนั้นนะพี่แจ็ค วิ่งอ่ะ
เฮ้ย
วิ่งตามรถมาลุงลุงมองเห็นทางกระจกข้างหลังอ่ะ
อา
แล้วเอาหน้าเขานะพี่แจ็คมันแนบอยู่กับกระจกประตูรถด้านข้างอ่ะ
อา อา
แล้วก็พูดว่ามาเจอยาเจ๋มาเจอยาเจ๋
อุ๊ย
มาเจอยาเจ๋พูดอย่างเงี้ยพี่แจ็ค
ครับ ครับ
พอพูดเสร็จปุ๊บผมเลยถามลุงลุงว่าลุงลุงครับแล้วมันแปลว่าอะไรมาเจอยาเจ๋เนี่ย
อา อา
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นภาษาของกะเหรี่ยงเนี่ย มันแปลว่าช่วยฉันด้วย
อา
ช่วยฉันด้วยประมาณเนี้ยพอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมาผมว่าโอ้โหลุงลุงครับ
อา
คือ มาโดนครั้งแรกก็คือตั้งแต่ครั้งแรกคือมาปุ๊บเราก็โดนรับน้องใหม่แล้วนะพี่แจ็ค
ครับ
พอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมาเนี่ยหลังจากที่ขนของกันเสร็จอะไรกันเสร็จเนี่ยเราก็จัดกิจกรรมกัน
ครับ
พอจัดกิจกรรมทำให้เด็กนู่นนี่นั่นเสร็จเลยเสร็จปุ๊บอ่าพอมาวันต่อมาเนี่ยก็จะมีการทำอ่าอาหารทำกับข้าวเนี่ยเลี้ยงเด็ก
ครับ
เลี้ยงเด็กบนดอยเลี้ยงเด็กทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันจะมีกิจกรรมอยู่กิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมที่อ่าผมเนี่ยกับทีมงานคาราวานทั้งหมดเนี่ย จะต้อง อ่า วาดรูป
ครับ
ที่อ่าโรงอาหารเป็นโรงอาหารของของทางทาง
ครับ
ทางบนดอยเนี่ยคือเหมือนว่าเราจะต้องมีผลงานอะไรฝากเอาไว้ที่นี่สักสักสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราหาเอกลักษณ์อะไรก็ได้ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของของที่เนี่ย
อืม ครับ
ผมก็เลยจัดการก็คืออ่าไปกับเด็กมันมีเด็กอยู่สองคนที่เป็นเด็กกะเหรี่ยงชื่อว่าพัตบูกับอ่านอกแนเจาะเด็กสองคนเนี้ยเป็นคนพาผมเนี่ยพี่แจ็คลงไปก็เดินลงไปไปเดินดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปลักษณะมันเป็น
อา
ป่ารกคือพี่แจ็คคืออ่าโรงเรียนที่ที่ผมไปเนี่ยนะมันเป็นโรงเรียนที่อยู่บนดอยสูงแต่ว่าป่าที่น้องเขาพาผมลงไปเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นหุบลงไปเป็นหุบเขาลงไป
ครับ
ผมก็เดินตามเด็กกับพวกนั้นลงไปแล้วไปดู location ไปดูบรรยากาศเพื่อไปหาแบบแรงบันดาลใจไปสร้างแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเสร็จปุ๊บผมก็ไปเจอดอกไม้ชนิดหนึ่งพี่แจ็คมันหอมมันส่งกลิ่นหอมมากเลยแล้วทีนี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
อา
คือเราอยากได้เป็นแบบนะพี่แจ๊คเราคือมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดนะเพราะว่ามันมันไม่สมควรทำเพราะว่าเราไปดึงเราไปเอาต้นไม้จากต้นมันมาจากป่ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้เอาไปไหนไงเราจะเอาขึ้นมาดูแบบเพื่อจะเอามาวาดติดไว้กับฝาผนัง
ครับ อา ครับ
ผมก็เลยบอกให้เด็กสองคนเนี้ย ช่วยกันเอาต้นไม้ช่วยกันเอากล้วยไม้เนี้ยขึ้นมา พอหลังจากนั้นนะพอเอากล้วยไม้ขึ้นมาเนี่ยผมก็เอามาแขวนไว้ตรงหน้ากุฏิที่ที่หลวงพ่อเจ้าวาดหลวงลุงเจ้าวาดผมเนี่ยนอนอยู่ในขณะที่นอนอยู่ตกตอนคืนนะพี่แจ๊คอ่าผมพี่ฮู้แล้วก็หลวงลุงเนี่ยนอนอยู่ด้วยกันในกุฏิเนี่ยสามคนในขณะที่นอนหลับอยู่เนี่ยหลวงลุงผมอะ
ครับ
ก็ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงเรียก ตู้ตู้
อืม อืม
หลวงลุงก็โผล่หน้าขึ้นมา
อืม
ตู้ ตู้ช่วยฉันด้วย
ครับ
ตู้มีคนจะคลอดลูก
เออ
ตู้ อย่างเงี้ยหลวงลุงก็บอกว่าเอ้าเรามาแจ้งฉันทำไมล่ะไม่ต้องมาแจ้งอาตมาอ่าเนี่ยให้ไปบอกอ่าหัวหน้าหมู่บ้านหรือไปบอกผู้ใหญ่บ้านเลยสิมาบอกอาตมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากที่พูดตรงนั้นนะพี่แจ๊คคือหลวงลุงบอกว่าเขาไม่ได้สติเลย
ครับ
หลังจากนั้นนะหลวงลุงผมเนี่ยเดินตามผู้หญิงคนนี้ที่ใส่ชุดเป็นชุดกะเหรี่ยงสีขาวเนี่ยเดินตามหายเข้าไปในป่า
อา
หลังจากนั้นมาหลวงลุงเขาก็เล่าบอกว่ามันเป็นภาพลักษณะคล้ายๆเหมือนมันเบลอๆเหมือนเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเป็นลักษณะเป็นภาพความฝันนะเขาบอกว่าเขาเดินตามผู้หญิงคนนี้ไปเนี่ยไปถึงลำธารลำธารหนึ่งมีน้ำไหลแบบสวยมากเลยแล้วอยู่ๆนะพี่แจ็คมันมีบ้านทรงไทยอ่ะ
ครับ
ไปอยู่กลางแม่น้ำนั้นนะ
ครับ
ลุงลุงเป็นบ้านทรงไทยหลังใหญ่และเป็นไม้สักลุงลุงก็เลยมองไปแล้วก็
อา
ฉุกคิดได้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันไม่มีบ้านนี่หว่าแล้วอยู่ๆบ้านบ้านมันมันขึ้นตรงนี้ได้ไง
ครับ
พอหลังจากที่ลุงลุงเขาเรียกสติมาได้เนี่ยเขาก็ขานะลูกพี่แจ๊คกำลังจะก้าวลงไปในน้ำตกอ่ะคือน้ำตกตรงนี้ผมอธิบายก่อนก็คือเป็นน้ำตกทาน้ำไหล
ครับ
แล้วก็พอเลยไปแค่ประมาณไม่ถึงร้อยถึงสองร้อยเมตรเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆหน้าผาลงไปเลยพี่แจ๊คเป็นน้ำตกแบบดิ่งลงไปเลยคือถ้าเกิดก้าวหรือพลัดตกลงไปเนี่ยก็คือตกหน้าผาตายเลย
ครับ อา
ลุงลุงผมพอรู้สติปุ๊บก็คือเป็นลมแล้วก็หัวเนี่ยหน้าผากเนี่ยฟาดกับก้อนหินตรงนั้นแล้วก็สลบลงไป
อา อา
เลือดก็คือเป็นลิ่มเลือดแล้วก็ทิ่มตรงนั้นนะ
อุ๊ย
ทีนี้ทางทางผู้ใหญ่บ้านทางพวกผอที่เป็นเพื่อนกับหลวงลุงเนี่ยเขาก็เลยออกตามหากันให้ชาวบ้านช่วยกันออกตามหากัน
ครับ
พอออกตามหากันเสร็จก็คือไปเจอตัวหลวงลุงเนี่ยก็คือนอนอยู่ตรงข้างน้ำตกแล้วก็ อ่าบริเวณหน้าผากเนี่ยคือเลือดไหล
ครับ
เลือดไหลจนแบบความเย็นของน้ำนะพี่แจ็คทำให้เลือดเนี่ยเกาะตัวกันเป็นลิ่มเลย
เออ
ก็เลยพาหลวงลุงเนี่ยมาประคบประหงมแล้วก็มาเรียกสติมาอะไรอย่างเงี้ยมาปฐมพยาบาลหลวงลุงเขารู้สติเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าว่ามันเป็นแบบนี้มีผู้หญิงเรียกเขาไปพาเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะพาให้ไปช่วยแบบทำคลอดเพราะว่ากำลังจะคลอดลูกอะไรอย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นมาก็คืออ่าเขาก็เลยมาพูดลุงลุงเนี่ยก็เลยมาพูดว่าเหมือนประมาณว่า มันเกิดอะไรขึ้นพวกผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
หลังจากนั้นมาพอตกตอนคืนขึ้นมาอีกคืนนึง
ครับ
ในขณะที่นอนอยู่ในกระท่อมเดิมเนี่ยพี่แจ็ค ก็มีเสียง ลักษณะคล้ายๆคล้ายๆหมูอะแบบ
อืม
อุดเอี๊ยดอุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอา ตัวมันเนี่ยมาชนกับกระท่อมอะซึ่งกระท่อมที่ที่หลวงลุงกับผมอยู่เนี่ยมันเป็นกระท่อมไม้ไผ่อะพี่แจ็ค
ครับ
แล้วกระท่อมมันก็สั่นอะกระท่อมมันก็สั่นแล้วเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆหมูป่านะพี่แจ็คเป็นหมูป่าตัวใหญ่ๆคือเอาตัวนั้นนะมาพุ่งชนมาพุ่งชนกับ กระท่อมกับอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้กระท่อมนะสั่นไปหมดเลย
อา ครับ
พอหลวงลุงเขาออกมาดู สรุปก็คือหมูป่านั้นนะก็คือไม่มีตัวแล้วก็คือหายไป
อืมอืม
พอมาตอนเช้าก็คือเห็นเป็นร่องรอยเป็นรอยเท้าของหมูป่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ทางทาง ผู้ใหญ่บ้านตอนเช้าเนี่ยเขาก็เลยมาคุยมาอะไรลุงลุงก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผอ.ฟัง
ครับ
ทางผอ.กับทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามีใครไปเก็บอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มัน มันไม่สมควรจะเก็บมาหรือเปล่าเลยหรือเปล่าทีนี้ผมก็คิดไม่ถึงไงพี่แจ๊คเพราะเราก็ไม่ไม่คิดว่าเออเราเราเก็บมาจากในป่าตรงนี้ขึ้นมาแค่โรงเรียนตรงนี้
เออ อา ครับ
มันมันจะเป็นปัญหาผมก็เลยเอาดอกไม้ป่าเนี่ยเอาไปให้ทางผอ.เขาดูบอกผอ.ครับเนี่ยผมลงไปกับเด็กที่โรงเรียนผอ.เนี่ยสองคน
อืมอืม
ผมจะไปเอาดอกไม้เนี่ยขึ้นมาเพื่อจะวาด หน้า โรงอาหารให้ผอ.เนี่ยผมไม่รู้ว่าดอกไม้เนี่ยมันเกี่ยวหรือเปล่า
ครับ
พอผอ.ก็เห็นดอกไม้ใช่ไหมเขาร้องเลยก็แบบเฮ้ยแล้วอ่าแล้วคุณไปเก็บมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้บอกอ้าวผมไม่รู้ผมเห็นมันหอมแล้วมันมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมให้ไอ้พัตบูกับนอกระเนเจาะเนี่ยมันเก็บมาให้
อา ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บอ่ะคุณรู้ไหมว่าดอกไม้ดอกเนี้ยเขาปลูกไว้ตามสุสานนะพี่แจ็ค
อ้าว
คือ คืออ่าพวกกะเหรี่ยงพวกเนี้ยพี่แจ็คเขา
อา
อ่าจะนับถือศาสนาคริสต์เนี่ยจะประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
คือคนพวกนี้เวลาเขาเสียชีวิตเนี่ยพี่แจ็คเขาจะไม่เผาเขาจะฝังซะส่วนมากแล้วทีเนี้ยในหุบตรงนั้นเนี่ยที่เด็กเขาพาผมลงไปเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้บอกหรือไม่ได้สื่อสารกับผมว่าตรงนั้นนะมันเป็นสุสานหรือเป็นที่ฝังศพ
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ถามผมก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันคือที่ฝังศพ
อา
เขาจะปลูกเอาตรงเนี้ยเอาไว้เหมือนประดับสุสานไว้ประดับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันเป็นดอกไม้ที่เป็นเป็นกล้วยไม้ที่มันเราไม่เคยเห็นไงพี่แจ็คเราไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะแล้วมันสวยอ่ะผมก็เลยเอาขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะให้เอาลงกลับไปไว้ที่เดิม
อืม อา
ผมก็ไม่กล้าลงผมก็เลยให้ไอ้เด็กสองคนที่พาผมลงไปเนี่ยเอาลงไปไว้ที่เดิม
ครับ
พอลงไว้ที่เดิมเสร็จปุ๊บบรรยากาศทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นเริ่มเริ่มสงบขึ้น
อืม ครับ
หลังจากนั้นมาพวกผมก็เริ่มพวกหลวงลุงเนี่ยเริ่มแบบทยอยเก็บของขึ้นรถ
อืม
อ่าเราจะไปกันประมาณ สามถึงห้า วันน่ะ
ครับ
หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มกลับกัน
ครับ
เริ่มกลับกันอะไรกันเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เดินทางกลับมาถึงวัด
อา
เรื่องเรื่องนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะพี่แจ็คนะ
ครับ อ่าอ่าอ่าคือคือหลังจากที่เอาดอกไม้ป่าไปคืนที่เดิมที่อยู่ในบริเวณสุสานเนี่ยเหตุการณ์มันก็เบาบางลงเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกไม้ป่าเขาอาจจะไม่ได้เอามาเพื่อประดับประดาสุสานอย่างเดียวนะเห็นครูธรบอกว่ามีกลิ่นหอม
ครับ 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 มันมันมีมันมันไม่ได้หอมเหมือนดอกไม้เหมือนที่เราเคยได้กลิ่นนะพี่แจ็คมันหอมแบบหอมแบบ
อาจ อ่า อ่า
มึนๆอื่นๆอ่ะมันอบอวนอ่ะ
อ่า นั่นแหละคือเขาเอาไว้กลบกลิ่น เอ
อ๋อ
อเขาปลูกไว้ในสุสานคือเอาไว้กลบกลิ่นถ้ามันหอมแบบ อื่นๆคือมันหอมแบบ หมุนหมุนติ้วติ้วผมก็บอกไม่ถูกผมก็เรียกคำนี้ไม่ถูกมุนมวนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนั่นอะเอาไว้ปลูกสำหรับดับกลิ่นกลบกลิ่นที่เป็นกลิ่นศพ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเรื่องราวมันเริ่มต้นจากจากตรงถนนก่อนสิ
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นทำไมถึงถึงมาไล่อืม
คือ คือผู้หญิงคนนั้นนะหลังจากที่อ่า เรา มาถามอะครับมาถามคนในหมู่บ้านอ่ะคือผู้ใหญ่บ้านภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่า
อืม ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่ค่อยแน่ใจนะเขาจะมีภาษากะเหรี่ยงเขาอยู่
ไม่เป็นไร อ่า อ่า
นั่นแหละครับอ่า เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ใครมาก็ มันเหมือนแลนด์มาร์คครับพี่พี่แจ็ค
อ่า
มันเหมือนแลนด์มาร์คของของดอยนี้เลยอ่ะ
อ่า
คือเหมือนมัสคอตอ่ะคือเขาจะต้องมาต้อนรับรถทุกคันอ่ะที่ที่ขึ้นมาน่ะคือผู้หญิงคนนี้ตอนตอนที่ อ่าเขาท้องแล้วใกล้คลอดนะพี่แจ็คคือข้างบนเนี่ยอ่าทางด้านเกี่ยวกับพวกสาธารณสุขอะไรเนี่ย
อืม
มันยังไม่ค่อยค่อยเข้าถึงในสมัยก่อนนะแล้วทีเนี้ยเขาจะคลอดลูกก็คือลงมาคลอดเนี่ยเขาเอารถลงมาหรืออะไรลงมาเนี่ยเขามาก็ไม่ทันแล้วทีเนี้ยเหมือนประมาณว่าเขาเขาไปโรงพยาบาลไม่ทันนะพี่แจ๊คแล้วเขาก็เสียชีวิตบริเวณนั้น
ครับ อ่า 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 ครับ
เท่าเท่าที่ผมฟังผู้ใหญ่บ้านเขาเขาเล่ามานะ
อ่า เรียกว่าใครไปใครมาใครจะผ่านตรงถนนเส้นเนี้ย
ครับ
จะต้องเจอเธอคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
เขาจะมาโบกรถ
ถ้าถ้าบอกไปเนี่ยคือถ้าใครเคยไปเท่านั้นจะรู้เลยแต่ผมไม่กล้าบอกชื่อดอยเขาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีดราม่าอีก
อืม อืม อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดีกว่าเอาเป็นว่าฟังให้มันเป็นเรื่องเล่าก็แล้วกัน
ครับ
นั่นคือ
ครับวันนี้อาจวันนี้อาจจะสั้นๆนะพี่แจ๊คเพราะพรุ่งนี้เปิดเทอมมาแรกผม
จ้ะ ไม่เป็นไร
ต้องไปยืนเวรด้วย
ต้องนอนแล้วนะ
ครับ
หลังจากที่
วางสายจากพี่แจ๊คเสร็จผมก็จะอาบน้ำแล้วก็จะนอนเลย
หลังจากที่หยุดปิดโรงเรียนมาหนึ่งเดือน
ครับ
พรุ่งนี้เปิดเรียนละ
ช่วงนี้ก็ต้องไปตรวจสอบไปวัดไข้อุณหภูมิเด็กหน้าโรงเรียนอีก
อืม ครับ นะยังไงก็สู้ๆนะครูธรนะคือต้องบอกคุณผู้ชมผู้ฟังนี้ก่อนเผื่ออาจจะมีท่านที่เคยฟังครูธรแล้วแล้วก็บางท่านอาจจะเพิ่งเคยมาฟังคือโดยปกติครูธรเนี่ยแกเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้วแม้กระทั่งไม่ต้องเล่าเรื่องหรอฮะพูด
ครับ
เฉยๆเนี่ยแกก็พูดเร็วเพราะฉะนั้นถ้าผมไปเบรกแก แล้วมันจะกลายเป็นเสียงตีกันนะครับเอาเป็นว่าเป็นสไตล์ของครูธรเขานะครับอันไหนที่เอ้ยถ้าครูธรเร็วไปอย่างเมื่อกี้ผมก็ต้องเบรกครูธรช้านะเพราะว่า
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ครับ
ฟังไม่ทัน
ครับไม่เป็นไรครับพี่แจ็ค
อ่า นะครับก็ขอบคุณมากๆครูธรครับพรุ่งนี้เปิดเรียนวันแรกสู้ๆนะครูนะ
ครับ ครับพี่แจ็คครับ
ดูแล เด็กๆดีๆ
ครับเขาให้มาวันละยี่สิบคนครับพี่แจ็ค
แล้วก็ อะไรนะ
เขาให้มาห้องละยี่สิบคนเรียงตามเลขที่ครับ
อ๋อห้องละยี่สิบเออแล้วก็ที่สำคัญครูธรต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะ
ครับ ครับพี่แจ็ค
นะแล้วก็มีโอกาสว่างๆเดี๋ยวเจอกันครูธร
ครับพี่แจ็ค
นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครูธรนะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม